หลังการเลือกตั้งการเมืองไทยก็กลับมาอยู่ในภาวะอึมครึมอีกครั้งเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศรับรองสสชุดแรกเมื่อคืนนี้จำนวน358คน แต่ ปรากฏว่ากลับไม่มีชื่อของนักการเมืองดังๆโดยเฉพาะว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงของไทยแล้วก็คุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการเมืองไทยต่อไปมันจะเป็นยังไงคะ
คือตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่ว่า
ค่ะ
วันอังคารหน้าที่กกต.เขาจะประชุมนัดต่อไปเนี่ย จะมีการรับรอง ทั้งสองคนคือตอนนี้โฟกัสจริงๆก็คืออยู่ที่คุณยิ่งลักษณ์กับคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ ค่ะเพราะคุณยิ่งลักษณ์นี่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นสสเป็นนายกไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มมีคนมองแล้วถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับการรับรองจากกกต.เนี่ยใครจะมาเป็นนายกต่อแต่นั่นก็คืออาจจะมองไกลเกินไปแต่ที่เราจะต้องรอก็คือวันอังคารหน้าว่ากกต.เนี่ยจะรับรองคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่า
ค่ะ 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 ค่ะและทีนี้มันก็จะมีผลอยู่ด้วยใช่ไหมคะว่าถ้าสมมติว่ากกต.เนี่ยรู้สึกที่รับรองไปเนี่ยมันจะคิดเป็นแค่ประมาณ 71.6%
ค่ะ
ถ้ามันไม่ครบ 95% เนี่ยมันจะเปิดประชุมสภาไม่ได้ภายใน30วันตรงนี้มันก็จะยุ่งไหมคะ
คือจริงๆดิฉันมองว่าเรื่องไม่ครบ 95% เนี่ยตัดไปเลยมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า
ค่ะ
รัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายมันเขียนล็อกกัน2ล็อกก็คือว่า1ก็คือกกต.จะต้องดำเนินการรับรอง
ค่ะ ค่ะ
พิจารณา คำร้องต่างๆที่มีมาเนี่ยให้เสร็จภายใน30วัน
ค่ะ
ถ้าไม่เสร็จภายใน30วันต้องปล่อยก่อน
อ๋อก็คือประกาศให้เป็นสสไปก่อนแล้วค่อยมาสอยทีหลังอย่างที่เขาว่ากัน
ใช่ สอยที่หลังเพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วแล้วก็ในรัฐธรรมนูญก็อีกล็อกหนึ่งที่บอกว่าต้องจัดให้มีการประชุมภายใน30วันคือยังไงกกต.บอกแล้วว่าถ้าทำไม่ทันจริงๆปล่อยไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ที่ฉันสนใจนิดนึงว่าการเมืองไทยอ่ะมันจะไปต่อยังไงถ้าเกิดคุณสมฤทัยคิดว่าโอเคมันจะมี option อะไรบ้างอย่างเช่นอันแรกนี่เป็นไปได้ไหมคะว่ากกต.จะรับรองหมดไปเลยภายใน30วันหรืออะไรก็แล้วแต่
ถ้ามองแบบไม่ให้มีปัญหาเลย
ค่ะ
ก็คือ อีกตอนนี้เหลืออยู่อีก117คนทั้งระบบบัญชีรายชื่อแล้วก็ระบบเขตที่กกต.ยังไม่รับรองก็คือว่ากกต.รับรองไปทั้งหมดซึ่งรวมถึงคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คุณอภิสิทธิ์ด้วย
ค่ะ
ก็ตามกระบวนการ
ก็ครบ500ไป
ค่ะ
ค่ะอาจจะมีโดนสอยบ้างก็ไปเลือกตั้งซ่อมถ้าเป็นสสเขตค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะไม่มีปัญหาก็คือรับรองหมดไป
ราบรื่นคือขรุขระในเบื้องต้นนิดนึงแล้วก็ราบรื่น
ค่ะ ค่ะพอเปิดสภาเลือกประธานสภาเสร็จมีการเลือกนายกคุณยิ่งลักษณ์ก็คงได้เป็นนายก
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วถ้ามันไม่เป็นไปอย่างนั้นล่ะคะมันจะมี option ไหนเกิดขึ้นมาบ้าง
ออปชันที่2อาจจะเป็น คุณ อภิสิทธิ์ได้รับการรับรองแต่คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับการรับรอง
ค่ะ
คือถ้าสมมุติถ้ามองแบบ อาจจะเยอะไปนิดนึงก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับการรับรอง แล้ว คนที่เป็นนายกคนต่อไปตอนนี้ไปถึงสูตรที่เราพูดกันเมื่อสักครู่ก็คือว่าต้องไปมองแล้วล่ะว่าใครจะมาเป็น
ใครจะเป็น เบอร์แทนเป็น นายกแทนคุณยิ่งลักษณ์ในนามของพรรคเพื่อไทยเพราะถึงยังไงดิฉันว่าถึงแม้ว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์โดนสอยเนี่ย
ค่ะ
แกก็คงจะไม่มีผลอะไรกับพรรคเพื่อไทยไหมคะเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่ไม่ได้เป็น
กรรมการบริหารพรรค
กรรมการบริหารพรรคหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นเบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งถ้าคุณยิ่งลักษณ์โดนสอยต้องสอยทั้ง list ไหมคะ
คือจริงๆดิฉันยังมองว่ากกต.เขาก็ใช้หลักการพิจารณาที่ดูแปลกๆเหมือนกันค่ะ
แปลกๆค่ะคือให้คำตอบไม่ค่อยได้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้ามองว่าคุณยิ่งลักษณ์จะผิดจากข้อร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นคือเรื่องล่าสุดที่ทำให้เป็นเหตุผลให้กกต.เขาแขวนเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือไปร่วมกับ นักการเมืองที่ถูกแบนคือพวกสมาชิก111ซึ่งก็คือคุณทักษิณด้วยเนี่ยแหละในการหาเสียง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผิด ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์
มันก็ควรจะมันก็ต้องทั้งพรรคถูกไหมเพราะว่าการหาเสียงของคุณการช่วยหาเสียงของคุณทักษิณเนี่ยมันช่วยพรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ ได้ทั้งพรรค
เหมือนกับที่ป้ายสโลแกนหาเสียงที่บอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำอย่างนั้นใช่ไหมคะมันก็ควรจะโดนทั้งพรรคเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่แน่ว่าอาจจะไม่ใช่นายกที่มาจากพรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะถ้าเป็นอย่างนั้น
ถ้าไม่ใช่นายกที่มาจากเพื่อไทยจะเป็น หมายถึงว่าเปลี่ยนขั้วไปอีกขั้วหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะจะเป็นไปได้ไหมคะ
ดิฉันยังไม่มองไปถึงขนาดนั้นเพราะว่ายังไงคนในเพื่อไทยเนี่ยเนื่องจากว่าเพื่อไทยเขาเป็นพรรคที่ได้เสียงมากและเกินครึ่งหนึ่งด้วยคือทุกอย่างในสภาตอนนี้เหมือนเขาคุมเกมได้
คือถ้ามันแต่ถ้าสมมุติว่ามันโดนไปมันโดนสอยทั้งพรรคเนี่ยเสียงมันก็จะไม่ถึงหรือเปล่าคะคือ
แต่ดูณตอนนี้เรียกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะโดนทั้งพรรคเพราะว่ากกต.รับรองไปแล้ว
ค่ะ อ๋อก็คือยังไงก็คิดว่าน่าจะเป็นนายกจากพรรคเพื่อไทยแต่ว่าดิฉันว่าพวก
ใช่ค่ะ
ผู้สนับสนุนของคุณยิ่งลักษณ์ก็คงจะไม่อยู่เฉยๆมั้งคะถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะมันเหมือนกับตอนแบบว่าเหมือนกับทำให้เขารู้สึกว่า
ตอนนี้ก็เริ่ม
เป็นการกันไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเป็นนายกหรือเปล่า
ก็มีคนมองแบบนั้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอันตรายตอนนี้จากการรับรองของกกต.ก็คือว่าการที่กกต.ไม่รับรองแกนนำกลุ่มเสื้อแดงเป็นสส
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้บอกว่ามีปัญหาเรื่องคุณสมบัติก็คือว่ากลุ่มพวกนี้เคยโดนติดคุกมาก่อนทำให้ขาดคุณสมบัติในการเป็นสมาชิกพรรคทำให้ขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัคร
ค่ะ ค่ะ อื
ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมกกต.ไม่ตัดสิทธิ์เข้าไปตั้งแต่วันที่เขามาสมัคร
ม อย่างนี้กกตก็อาจจะโดนข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะว่าคุณน่ะรับสมัครคนที่ไม่มีคุณสมบัติ
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบอาจจะโดนแบบนั้น
ค่ะมันก็จะพันกันอีกเยอะแยะไปหมดก็คงแบบคงจะยืดเยื้อค่ะ
ซึ่งกรณีของเสื้อแดงเนี่ยคนก็มองว่าอาจจะเป็นการจุดชนวนที่ทำให้ เกิดปฏิกิริยาจากคนเสื้อแดงแล้ว
คืออาจจะทำให้การเมืองต้องเดินเข้าสู่จุดวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อันก็มองแบบทางร้ายไปนิดนึงแต่ถ้ามองให้ร้ายกว่านั้นอีก
ค่ะ
option หนึ่งก็คือว่าทั้งคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คุณอภิสิทธิ์
ถูกตัดสิทธิ์หมด
ถูกตัดสิทธิ์หมดแล้วก็รวมทั้งว่าตอนนี้มีคนที่เขาไปร้องกกต.ร้องให้ยุบพรรค
ค่ะ ค่ะดิฉันก็สงสัยอยู่คุณชัยวัฒน์ใช่ไหมคะไปร้องยื่นยุบรู้สึกจะยุบทุกพรรคเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้ไปยื่นยุบ6พรรค
ค่ะ
แต่ที่ฉันฟังที่อาจารย์วิสุทธิ์โพธิแท่นกกต.บอกก็คือว่าตอนนี้พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยมีเรื่องร้องเข้ามาทุกพรรคอยู่แล้ว
ทุกพรรคค่ะ
คือมันเหมือนกับว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับว่ามีการร้องเพื่อให้ยุบพรรคทุกพรรค
ค่ะมันก็เหมือนกับเข้าสู่ที่อาจจะคือมองอาจจะมองเวอร์ไปนิดนึงนะคะก็คือว่าเหมือนกับสงครามล้างเผ่าพันธุ์นักการเมืองเลยหรือเปล่าคะเพราะว่าคือ
สุดโต่งค่ะ
ใช้วิธีไหนก็ไม่ได้อะคือนักการเมืองมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสำหรับเมืองไทยแล้วหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ค่ะตามที่คนเขาว่ากัน
ก็อาจจะมีคนมองแบบนั้นแต่ถ้าถามดิฉันดิฉันยังไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ยังหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นด้วย
ยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ ค่ะก็การเมืองไทยอะไรที่ว่าแน่ก็ยังไม่แน่นะคะก็คงต้องมารอลุ้นกันว่าในการประชุมกกต.วันที่19วันอังคารหน้าจะมีการประกาศรับรองชื่อคุณยิ่งลักษณ์ว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงของไทยหรือว่าคุณอภิสิทธิ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าแล้วก็จะรับรองได้ครบ 95% จนเปิดประชุมสภา นัดแรกได้ภายใน30วันหรือไม่ค่ะ